พี่น้องพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมองสิพามาเฮ็ดหยังวะติ พี่น้องเห็นบ่จ้าอันนี้เป็นต้นว่านพญานาคราชเด้อจ้ะพี่น้อง ยายมองสิพามาชำง่ายๆสไตล์คนขี้คร้านแบบยายมองเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ตัวนี้ คือตอนแรกยายมองก็บ่ได้คิดว่าสิปลูกได้จ้ะพี่น้อง พอดียายมองเห็นอยู่บ้านน้องสาวยายมองเนาะ อ่า บัดนี้กระถางหนึ่งน่ะเพิ่นมีอยู่ เพิ่นมีอยู่อ่าสามหน่อนี่น้อยเหี่ยวแหลบ่เหี่ยวแหลมันสิตายล่ะพี่น้อง ยายมองเห็นเนาะยายมองก็เลยหึ ตอนนั้นที่ยายมองอ่ะเห็นน่ะยายมองว่าสิเอามาชำแต่ว่ายายมองก็บ่ฮู้ดอกยายมองบ่ได้ศึกษาเนาะว่ามันคือต้นอีหยัง ยายมองก็เอามามีดินอีหยังหม้องใดยายมองก็จับใส่แล้วก็เอาวางๆแล้วก็รดน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง เอาพอชำไปชำมาปุ๋ยก็บ่ได้ใส่รดแต่น้ำเด้จ้ะพี่น้อง แล้วก็รดน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ มันก็ใหญ่ออกใหญ่ออกใหญ่ออกแล้วก็แตกตาออกพอแตกตาออกเนาะจ้ะพี่น้อง อัน เบิ่งติล่ะเนี่ยเขาก็แตกแน่นพอแตกตาออกปุ๊บอันใดเขายาวเขาก็สิห้อยลงมาเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งที่เขาห้อยเนาะจ้ะพี่น้อง อันยายมองบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยแล้วก็ ยายมองอ่ะ ใส่กระถางหน่อยเพราะว่ายายมองบ่คิดว่ามันสิแตกหลายปานนี้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ดินที่ใส่นี่ก็แน่นแฮงจ้ะพี่น้อง ซึ่งจริงๆแล้วต้นพญานาคราชนี่เนาะ เขามักดินร่วนซุยแล้วก็เป็นดินที่ บ่เหนียวเนาะสรุปแล้วคือเป็นดินที่น้ำผ่านได้ง่าย เนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยสาเหตุที่ยายมองต้องเอาออกชำใหม่เพราะว่า มันแน่นแฮงจ้ะพี่น้องพอมันแน่นแล้วแล้วก็กระถางน้อยอีก แล้วก็ดินก็แน่นแน่นจ้ะพี่น้องหม้องนี้ ก็เลยต้อง ตัดออกชำใหม่เพื่อให้เขาได้หายใจสะดวกเนาะคือจั่งเฮา อยู่บ้านแคบๆหรืออยู่ห้องแคบๆล่ะถ้าแม่นเขามี เขาแน่นเฮาอยู่แน่นกันแฮงหลายๆคนห้องแคบๆเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สิอึดอัดหายใจบ่สะดวกยายมองว่าเนาะ พี่น้องเห็นเฟิร์นบ่ <laughs> เขามาขึ้นเองเลยจ้ะพี่น้องยายมองก็ตัดออกเนาะเนี่ย ยายมองก็ตัดออกแฮงตัดแฮงแต่ปงใหม่แฮงแต่งามจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ข้างล่างเขาก็ ออกมาข้างล่างเนาะจ้ะพี่น้อง สาเหตุที่เขาแตกแบบนี้หลายยายมองคิดว่าเป็นเพราะว่า น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ยายมองเอาหดเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยหดบ่ได้หดทุกมื้อเลยจ้ะพี่น้องอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อแล้วแต่เฮาว่างเนาะ นั่นน่ะเขาก็แตกออก อันบัดนี้ที่เขาเป็นสีแดงๆนี่ คือยายมองห้อยไว้ เขาถูกแดดเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็สิกลายเป็นสีแดง ถ้าแม่นเฮาไว้ในร่มห้อยไว้ในร่ม เขาสิกลายเป็นสีเขียวเด้จ้ะพี่น้อง เขาสิบ่แดงแบบนี้เนาะ นั่นล่ะ อ่า มีคนมาเห็นเนาะ มีคนมาเห็นน่ะ สามสี่กระถางเขาก็ขอซื้อไปเลยล่ะ ยายมองก็เลยขายไป แต่ก็บ่ได้ขายแพงดอกจ้ะพี่น้อง เพราะเราสามารถชำได้ง่ายเนาะ เพียงแต่ว่าเราก็เออ เขาคือสิฮักต้นไม้ล่ะ เขาคือมาขอซื้อเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเมืองกิ่งตัวนี้ ไก่จิก ไก่เขาจิกแล้วก็นกมาจิกเนาะ เขาก็หลุด พอหลุดออกจากต้นปั๊บยายมองก็เลยเอามาเสียบเสียบไว้เมื่อกี้ล่ะพี่น้อง ที่จริงแล้วก่อนที่เสียบเนาะ ก่อนที่เสียบอ่ะ เขาให้อ่า ทาปูนแดงเอายางมันออก อ่า เฮาทาปูนแดงหรือขี้เถ้าก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องปูนแดง เพราะบางคนก็บ่ได้มีปูนแดงเนาะ ขี้เถ้ามันก็มีฤทธิ์เป็นด่างคือกันจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง นี่ยายมองก็ ยายมองบ่ได้เจตนาแบบสิปลูกเดะ คือมันหล่นลงมาจากไก่จิก ถึงแต่ก่อนยายมองบ่ได้เอาห้อยเนาะ ไก่มันก็มาจิก ไก่ตีจ้ะพี่น้อง มันมาจิก เนี่ยอันเล็กๆน้อยๆที่มันหลุดออกมา ที่ไก่จิก ยายมองก็เสียบเสียบไว้ มันก็เป็นเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยเมืองงามงามจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นพี่น้องอยากปลูกอีหลีเด้อ อ่า อย่าปลูกแบบยายมองก็ได้ ถ้าอยากให้มันงามๆ เดี๋ยวยายมองสิบอกวิธีตัด แล้วก็ปลูก แล้วก็เสียบจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย เขาเป็นอ่าไม้ที่บ่มักให้รดน้ำหลายเท่าใดดอก แต่ว่าก็ขาดน้ำบ่ได้เนาะ นั่นล่ะ คือเวลารดน้ำก็บ่ให้ บ่ได้รดถี่รดบ่อย อาทิตย์ละสองเทื่อสามเทื่อก็ได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวต้นเฟิร์นยายมองสิตัดออกเนาะจ้ะพี่น้อง มึงได้กำมือหนึ่งจ้ะพี่น้องเฟิร์น เขามาขึ้นในกระถางต้นพญานาคราชเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องเคลียร์ออกจ้ะพี่น้อง เคลียร์ออกเดี๋ยวเขาก็มาใหม่ ตัดเฟิร์นออกแล้วก็งามเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วยายมองสิพาปลูก ชำง่ายๆจ้ะพี่น้อง ชำง่ายๆแบบคนขี้ขลาด อันนี้ยายมองตัดออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง คือยายมองสิเอาอ่า หม้อง กอใดที่แน่นๆเนาะ กิ่งใดที่แน่นๆน่ะยายมองก็สิตัดออกมา เพราะเอาไว้บ่ได้ ถ้าเอาไว้แล้วเขาก็สิแหย่กันอยู่หั้นเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็เอาปูนแดงจ้ะพี่น้อง เอาปูนแดงทา หรือว่าซั้นเราก็มีขี้เถ้าเนาะ เราก็เอาขี้เถ้าทา พอเราตัดออกมาแล้วเราก็ป้ายปูนแดงไว้เนาะจ้ะ ผึ่งลมไว้เนาะจ้ะ อันนี้ยายมอง ป้ายขี้เถ้าเด้อจ้ะพี่น้อง สิปูนแดงหรือสิขี้เถ้าเขาก็เป็นด่างคือกันจ้ะพี่น้อง ถิ้มไว้ให้เขาแห้งเราก็มาเบิ่ง พอเขาแห้งแล้วเราก็ไปปลูกเนาะจ้ะพี่น้อง อันในกระถางที่พี่น้องเห็นนี่ ต้นเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยายมองตัดออกมายายมองก็เสียบเลยโดยบ่ที่ได้ บ่ได้ป้ายปูนแดงหรือ ขี้เถ้าเนาะจ้ะพี่น้อง กระถางนี่ก็คือกันจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เสียบเสียบไว้เลย แต่ว่าเขาก็บ่เปื่อยเนาะจ้ะพี่น้อง กระถางนี่ก็คือกันจ้ะพี่น้อง อันเล็กอันน้อยที่ไก่กับนกจิกหล่นลงยายมองก็ เอามาเสียบเสียบไว้ เขาก็บ่เน่าเนาะจ้ะ เป็นเรื่อยๆ อันนี้ที่เห็นลงในถุงดำนี่ยายมองก็บ่ได้ป้ายขี้เถ้าหรือปูนแดง เอาเสียบลงเลยคือกันจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เฮ็ดแบบง่ายๆ คือ บ่ได้ไปหาขี้ดินอิหยังอื่น มีตัวใดก็เอามาใส่ถุงดำไว้ก่อนแล้วก็เสียบเสียบลงเนาะ อีกกิ่งหนึ่งเขาหักจ้ะพี่น้อง ไก่ มาเหยียบหัก ดินที่ยายมองเอามากากก็ง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้อง อันเป็น แกบดำ มันก็สิมีทรายนำ มีขุยบักพร้าวละเอียดนำ แล้วก็มีขุยบักพร้าวเป็นก้อนๆนำ ที่หมักไว้กับใบก้ามปูเนาะจ้ะพี่น้อง คือ เราเฮ็ดให้ดินเขาร่วนซุยเนาะจ้ะพี่น้อง สิอัตราส่วนส่วนมากเขาก็สิหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็กะกะเอาจ้ะพี่น้อง ว่า แนมเบิ่งมันร่วนซุยเวลาเรารดน้ำแล้วน้ำมันบ่ขัง เฮ็ดให้เขาบ่รากบ่เน่าเนาะจ้ะพี่น้อง กระถางที่เราปลูกนี่ ถ้าเลือกเป็นกระถางงามๆใหญ่ๆสูงๆ แล้วก็ตั้งไว้สูงๆให้เขาพ้อแดด เขาก็สิออกแบบงามเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ยายมองมีกระถางอิหยังยายมองก็มากาลงกาลงเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนใส่ดินยายมองก็ใส่ขุยบักพร้าวก่อนจ้ะพี่น้อง ถ้ามีถ่านก็ใส่ถ่านลงไปก็ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่า ถ่านนี่เขาสิเฮ็ดให้ ดินผ่านน้ำดีจ้ะ คือขุยบักพร้าวนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ปลูกง่ายๆสไตล์ยายมองเด้อจ้ะพี่น้อง อืม เราอยากให้เขางาม เราก็ปลูกเอ็นๆเลยจ้ะพี่น้อง ปึ๊บ อืม ข้างล่างเราก็ใส่ กาบมะพร้าวเลยจ้ะพี่น้อง กาบมะพร้าว ถ่าน ผู้ใดบ่มีถ่านก็บ่ต้องใส่จ้ะพี่น้อง ปลูกเอ็นๆไปเลย อยากให้เขาลงเอ็นเยอะๆก็ปลูกเยอะๆจ้ะพี่น้อง อยากให้เขา แบบ แน่นๆยามเขาแตกออกมาพร้อมกันก็ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้องแน่ ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัว เนี่ยอย่ามองใส่มองนี้นำเริบ งามจ้ะพี่น้อง บ่ต้องพิถีพิถันหลาย เนี่ย เรียบร้อยก็รดน้ำเอาไว้ใน ห่มก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เรียบร้อย ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ยายมองกะ มีกระถางตัวใดยายมองก็เอามาปลูกเนาะจ้ะ ถ้าแม่นผู้ใดมีกระถางงามๆสูงๆใหญ่ๆก็เอามาปลูกได้จ้ะพี่น้อง เวลาเขาใหญ่ขึ้นเขาย่อยลงเขาสิงามเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนกระถางน้อยเขาปลูก ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ แง่งข้างนี้เขาไก่เหยียบหักยายมองก็เลยเอาไปแปะอีกหม่องหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ที่เฮาแต้มปูนน่ะบ่จำเป็นต้องเอาไว้ดนจ้ะพี่น้อง เอาไว้แค่ พอให้ยางเขาแห้งให้ปูนแห้งเฮาก็เอามาลงได้ล่ะจ้ะพี่น้องเอามาลงปลูกได้เลย แต่ว่าที่สำคัญคือดินเฮาต้องโปร่ง เพราะว่าเวลาเฮารดน้ำนี่คือ ให้เขาผ่านน้ำได้เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ต้นอันนี้บ่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยจ้ะพี่น้อง อันกระถางนี่ก็คือ ยายมองเอาเสียบเสียบเลยโดยที่บ่ได้แต้มปูนบ่ได้แต้มขี้เถ้าเนาะจ้ะพี่น้องเขาก็บ่ตายเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยกระถางนี่ยายมอง หักออกมาเลย ก็เสียบเสียบ ปกติวิธีตัดให้ตัดเฉียงที่สุดเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็สิออกเนี่ย แต่ละ ใบเขาออกตามตาดอกมาเนาะจ้ะพี่น้องก็สิงาม แต่ว่าถ้าแม่นเฮา ปลูกใหม่ๆเฮาก็อย่าเพิ่งไปวางใส่แดดหลายเนาะจ้ะพี่น้องเอาไว้ในร่มก่อน พอเขาอ่า ปรับตัวได้แล้ว เราค่อยค่อยค่อยทยอยออกในแดดที่รำไร พอเขาแข็งแรงแล้ว พร้อมที่สิแตกกิ่งข้างเนาะ แขนงข้าง เราก็ค่อยเอามา อ่า ห้อยไว้หม้องที่เขาพ้อแดดเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเรา เราไว้ในร่ม แดดก็เอาไว้ในร่ม เขาก็สิกลายเป็นสีเขียว เราวางไว้ในแดดที่เขาเจอแดด แสงแดดยามเช้ายามมื้อแลงจั่งซี้ เขาก็สิกลายเป็นสีแดงเนาะจ้ะพี่น้อง อีกสามสี่กิ่งยายมองก็เอามาใส่ในโอ่งเนาะจ้ะพี่น้อง คือยายมองบ่ซื้อใหม่ มีตัวใดยายมองก็เอามาปลูกใส่เนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็สิงาม คือมือใหม่ผู้ใดปลูกบ่เป็น ผู้ใดบ่เคยปลูกจักเทื่อก็ปลูกเป็นเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกง่ายแรงต้นพญานาคราช บ่ต้องดูแลหลายจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยายมองปลูกตั้งแต่ปลูกมาบ่เคยได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อเนาะ ยายมองรดแต่น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะ มือใหม่ก็หัดปลูกได้ง่ายง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง นี่กระถางที่เห็นนี่กระถาง อ่า ที่ไก่เขาจิกเล็กจิกน้อย ยายมองก็บ่เอาถิ้มจ้ะ เอาเสียบเสียบไว้ เขาก็เป็นเสยจ้ะพี่น้อง มาน้อยน้อยน้อยๆนี่ สองสามใบ ยายมองก็มาเสียบไว้ เป็นเสย งามคือเก่า มันจากกิ่งเดียวเลยจ้ะพี่น้อง กระถางนี่มัน เขาแตกออกเร็วแรง คือน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮ็ดให้รากเขาเดินเร็วเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็เลยแตกกิ่งแตกดอกออกเร็วมั้ง บ่แม่นดอกดอก เขาเอิ้นอิหยังล่ะ กิ่งข้าง สองกระถางนี่ที่ยายมองตัดออกมาชำเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็สิบ่แน่นแรงจ้ะ สวยงามคือเก่า เฟิร์นข้างล่างนี่ก็เอาไว้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองก็สิตัดถิ้มคือเก่า